ผู้ที่ทำประตูที่ 1 ให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 13 กฤตฤทธิ์ ยอดเมือง
1-1ค่ะตามตีเสมอได้นะคะ โอ้ยแต่เพื่อนเจ็บยังลุกไม่ขึ้นนะคะ ตอนนั้นนะคะ เพื่อนเจ็บอยู่ 1-1ค่ะ 1-1โอ้ยดู
มันเหนื่อยไปเข้าหลายลูกแล้วไง
ดูเพื่อนก่อนลูกอ่ะ
ใจดีเติมเลย
โอ้ยใจชื้นเลยค่ะ ราชภัฏสุรินทร์ตามตีเสมอโคราชนะคะ โอ้ยนาทีที่เท่าไหร่70ประมาณนี้นะคะยังไม่เห็นสกอร์นาทีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ โอ้ย
คนเจ็บมันนอนไป
อ่ะ ไป ไปตอนนี้แหละจะสู้กันสูสีค่ะ จะไม่มีคนเจ็บในสนามแล้ว เพราะว่าทุกคนต่างแลก นี่แหละ 1-1จะมันแล้ว จะไม่มีคนเจ็บแล้ว
ไม่ชอบ
นี่ค่ะ
นี้นะ